โอ้ยเจ๊มึงงูตัวบักไง
อะไร
หลุดลงมาจากหลังคาบ้าน
อุ้ย เป็นตาย้าน
ลงมาทางท้องฟ้าพื้นงูหลาม
เจ๊หนาวไปใส่
เจ้าของบ้านสงสัย เสียงอะไรบนดาดฟ้าเรียกกู้ภัยมาเช็คเจองูความยาวไม่ต่ำกว่าสี่เมตรพะนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาตอนนี้นะคะ
สวัสดีจ้า
เป็นน้ำไฟบ่ เป็นสลัวสลัว
เป็นนำอากาศจ้า
บ่
แม่น
ผู้ใดมาหา หมวย
ยายฝน
เอ๊ะฝนเต็ม
กับพญช่วยแกเอาสมุดมานำแล้วพาไปหาหมอเลย
ก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์ป่วยไง เข้าใจไหม ลอดช่องที่กำลังติดกระแส ที่สุดตอนนี้ แต่แซ่บแท้
ใช่
ไงขายอยู่ข้างวัดบ่ในกรุงเทพแหมย้วน เอียงก่อน ข้างวัดบ่อนค้าน่ะ
อยู่แถวกระสังเฮ็ดดีเด้เนี่ย
ว่าเขาออนี่ทับทิมกรอบราดหน้านี่แหม สวัสดีสามสิบคนดูตอนนี้นะคะแม่ม
อะไร
อีคิวคุณอีคิวเข้ามาแล้วพี่ยาม
บอกของของพี่บ่เห็นของพี่จักเทื่อดอก
สวัสดีค่ะคุณอีคิว
ไปตีงูมาเหรอคะ
เอามาต้มกินในงองูหลามหลังในตัวทอแขนเลยคุณอีคิว พี่ย้ำมาหายไปไหนมา พี่ย้ำมาหายไปใส่มาค่ะคุณอีคิว
ของพี่อีคิวบ่เห็นของพี่เด้
พี่ย้ำกระไรสดจะได้ค่ะคุณอีคิว
บ่เห็นดอก
วันนี้เด็กชายอีคิวดื้อดื้อ มาพี่ยำ
ไปตีงูได้จากโตอีคิว
ยำกูย้ำกูย้ำขึ้นคอยบ่ทันพะเนาะ
ไม่เคยทันดอกจ้า ขาแต่โสอยู่นั่นล่ะค่ะ
กูย้ำหน่อยใจแล้วค่ะคุณคิว
ตีงูได้จากโต
ตีงูได้หลายบ่ค่ะหวานเนี่ย แมนแมนกูย้ำข่อยคือบ่เห็นแล้วว่าเราบ่เห็นเจ้า
ที่เวลาเจ้าของขึ้นเขายังเห็นเจ้าของ
พี่ย้ำว่าเจ้าของขึ้นเขายังเห็นเจ้าของพะนะคุณคิว หัดทำกับข้าวค่ะแม่ ฝนตกว่าค่ะอยู่ทางนั้นน่ะค่ะคุณยายคิว
มื้อนี้คุณยายเขาไปไสหึ
นับคอมเมนต์อยู่ นับคอมเมนต์อยู่คุณยายเข้าไปใส่เนาะ คุณยายน้ำเขาหาย ว่าตกอย่าตกเลย แน่ก็วางสั้น คือว่าจังสั้นเนาะคุณยายคิว พี่ย้ำอยากกินขนมบาบิน
อยู่ไส
นี่เด้
ซื้อเอา
นาโพมีเฮ็ดอ่ะ
บ่เฮ็ดบ่ค่อยเฮ็ดดอก
บ่เฮ็ด
จักเฮ็ด
ร้านนี้อย่างว่าที่ข่อยสั่งมาเมื่อนั้นแหมแซ่บๆเด้ขนมบาบิน เพิ่งวิดีโอคอลคุยกับ คุยกันจบกับยายนาวสองชั่วโมงพุ่น ผันว่าว่าอยู่
อืม
พากันหายไปใส่มา
คักเนาะ
บอกกับครูย้ำอยู่ว่าคุณอีคิวกับยายนาวหายไปใส่มื้อนี้ก็บ่เห็นขึ้นไล่ได้พากันขึ้นไล่ล้อซะเด้ <laughs> ขึ้นอยู่จนลุกจนนั่นเพิ่นรำคาญเบิดแล้วพากันขึ้นดู ตีงูได้จักโตแล้วจ้าเมื่อวาน ยายจะเก็บของกันแต่
เก็บของไว้เลย
เก็บกลับบ้านก่อน
โอ้ฟ้าวไปหยัง แค่นี้ก่อนนะคะ ลงไลฟ์ก่อนค่ะ
เจ้าหันไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเจ้าหันไปเบิ่งทางพุ่นแล้วรถจักคัน ก็ว่า
นี่ดิสองคัน
อืม
สามคัน <laughs>